เราจะเริ่มการประชุมสวัสดีตอนเช้าของ เอ จี เอส นะครับ วันที่ สิบสี่ กุมภานะครับ เริ่มจากประชาสัมพันธ์ครับ โดยพี่แป๊ะครับ
ประชาสัมพันธ์เริ่มแล้ว Alignment ครั้งที่หนึ่งวันที่ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบเก้า กุมภานะครับ เงื่อนไขเป็นอย่างนี้ เขาบอกว่ากิจกรรมกลุ่มเหมือนเดิม เพิ่มเติมน้องใหม่ได้จ้า แต่ครั้งนี้ไม่มีงบประมาณให้นะครับ หัวข้อ Alignment คือเป้าหมายประจำปี ห้าห้า ทั้งสี่ด้าน เช่น เป้าปีนี้มีอะไรบ้าง แต่ละเป้าแต่ละตัวทำไปทำไม เวทีที่ใช้ในการ Alignment คือ Go Together ระบบโค้ชเป็นต้น การบ้านครั้งนี้แสนง่าย หลังจาก Alignment เรื่องเป้าเรียบเป้าหมายเรียบร้อย เรียบร้อยและเข้าใจตรงกัน ให้สมาชิกในกลุ่มออกประเด็นความรู้ โดยตั้งชื่อเรื่องดังนี้นะครับ โอ อี เอส colon Alignment เป้าหมายประจำปี บี ยู ดังตัวอย่างด้านล่าง ตัวอย่าง โอ อี เอส colon Alignment เป้าหมายประจำปี พี จี เอช รายละเอียดให้กำให้ เอส โอ ดี ซี กำหนดหัวข้อการทำ Alignment ล่วงหน้า ครั้งที่ห้า คีย์ โอ อี เอส เสร็จแล้ว เข้าไปแนบลิงก์ Google Doc จากลิงก์ด้านล่างนะครับ แต่ลิงก์ด้านล่างอยู่ไหนไม่รู้
อันนี้จากเมลของใครครับ
เมลของประกันนะครับ ต่อไป พี อาร์ ที่สอง วาระ สาม ซี พี จี เอช เอ้ย วารสาร สาม ซี พี จี เอช ประจำเดือนกุมภานะครับ ก็จะมีเรื่องลักษณะการช่วยเหลือและการรับใช้ลูกค้านะครับ ทั้งหมด หก หัวข้อนะครับ แล้วก็การจนาโมเดลนะครับ แล้วก็ปัจจัยที่ทำให้ลูกที่ทำให้การรับใช้ลูกค้าได้สำเร็จนะครับ บทสวดปลุกใจนะครับ มีบทสวดด้วยนะครับ พี อาร์ ต่อไปนะครับ การจนาโมเดลคืออะไรนะครับ การหัวใจของการจนาโมเดลคือติดตามลงลึก และการจดบันทึกนะครับ รายละเอียดข้อมูลลูกค้าบุคคลสำคัญ เอ้ย รายละเอียดข้อมูลลูกค้าเบอร์บุคคลที่สำคัญ หาช่องทางที่จะช่วยเหลือลูกค้าให้ได้นะครับ ลักษณะการช่วยเหลือและรับใช้ลูกค้าหนึ่งความรู้สึกที่ต้องจัดการให้ลูกค้าได้สำเร็จนะครับสองมีใจจริงๆนะครับสามลูกค้าคือความรับผิดชอบของเรานะครับสี่ยิ่งช่วยยิ่งได้ความรู้นะครับ และได้ความรู้สึกดีๆที่จะได้ให้คำแนะนำและเป็นธุระให้นะครับห้าไม่ยอมจำนนต่อปัญหานะครับหกต้องค้นคว้า ว่าการปรับ ว่าการรับใช้ที่ช่วยได้มากกว่านี้มีอีกไหมขณะที่ทำ ขณะที่ขณะทำขณะช่วยเหลือเราจะทำเท่าที่เราคิดได้นะครับ ปัจจัยนะครับมีทั้งหมดสิบสามหัวข้อนะครับก็คือหนึ่งทำให้จบณวันนั้นสองติดตามต่อจนเสร็จสาม เราจะรู้ทุกราย ได้อย่างไร ที่ต้องการ ที่ต้องการความช่วยเหลือ สี่มีการกำกับอย่างต่อเนื่องห้ามีจดบันทึกช่วยจำนะครับหกควรมีการโทรสอบถามความพึงพอใจหลังบริการช่วยเหลือด้วยเจ็ดวิเคราะห์เพื่อเจาะประเด็นแปด ต้องคิดว่าเราแบ่งเบาปัญหาได้เก้าเราต้องให้ขวัญกำกำลังพนักงาน ที่ช่วยเหลือลูกค้าด้วยสิบน่าจะได้ น่าจะได้ ตอบแทนการรับใช้ลูกค้านะครับสิบเอ็ดเราต้องทำแผนการทำงานต่อเลยสำหรับการรับใช้ลูกค้าแผนที่หนึ่งต้องทำอะไรสองแผนที่สองต้องทำอะไรและสามสี่ก็คือ และสามสี่คืออะไร สิบสองนะครับแยกประเภทการรับใช้ลูกค้าเช่น รับใช้ให้จบวันนั้นหรือรับใช้ต่อเนื่องนะครับสิบสาม ทีมงาน ซี อาร์ เอ็ม ต้องปรับปรุงการทำงานเพื่อให้สอดรับ การทำงานเรื่องนี้ด้วยนะครับ พรุ่งนี้นะครับห้าสอนะครับเปลี่ยนสถานที่เป็นโรงแรมนิวเทเวอร์ลอดนะครับตัวแทนนะครับ ของ เอ จี เอส ก็จะมีพี่วอกับแจ็คนะครับแต่ไม่รู้ว่าเปลี่ยนหรือยัง
โอเคเนี่ยพี่แจ๊คไปทิป
โอเคครับ พี อาร์ วันนี้มีเท่านี้ครับ
ไปรับเลยนะ
ครับ ขอบคุณมาก
ประเด็นความรู้ต่อเลยครับประเด็นความรู้ออกให้บริหารทรัพย์สิน
ต่อไปเป็นยังไงครับ
เอ่อเรื่องอยากให้ทำป้าย ป้ายคัดเอ่อเป็นอะไรเป็นคาถาบูชาสำหรับพระพรหมหรือพระภูมิอ่ะ อย่างตัวอย่างที่เราไปเห็นที่วัดห้วยมงคลอ่ะเขาจะมีคาถา บูชาของอย่างสมมติของหลวงปู่ทวดเนี่ยก็จะมีคาถาอะไรบ้างอะไรเงี้ยอยากให้ทำป้าย นะครับ
ครับผม
ประมาณนี้
ครับผม เอ่อวาระต่อไปเป็น ปรัชญาองค์กรครับโดยพี่ปอยครับ
ปรัชญาองค์กรนะคะ ปรัชญาองค์กรพูดถึงเรื่องอินเทอร์เน็ตที่ทุ่งขนานนะคะ ก็ได้ทำการดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะคะ ขออินเทอร์เน็ตให้แล้วนะคะ แต่กว่าจะขอได้นะคะ ก็จะมีปัญหาอยู่เหมือนกัน เพราะว่าอยู่ที่ว่าจะขอเป็นชื่อบริษัทหรือ เป็นบุคคลธรรมดานะคะ ก็ต้องไปปรึกษากับบัญชีอีก แล้วก็ต้องมาปรึกษากับ ทีนาอีกว่าจะเอาเป็นชื่อใครนะคะ ก็กว่าจะสำเร็จนะคะ ก็มีปัญหานิดหน่อยนะคะ ก็ตรงกับวัฒนธรรมองค์กรนะคะ ข้อที่เท่าไหร่วะ ข้อที่แปดนะคะ เรามีความเชื่อมั่นว่าทุกปัญหามีทางแก้ไขเสมอนะคะ
ครับขอบคุณครับ ต่อไปเป็นวาระต่อไปนะครับ เสียงของลูกค้าโดยพี่เก๋ครับ
ไม่รู้ว่าต่อไปเป็นวาระต่อไป
เสียงของลูกค้านะคะ ก็มีที่พี่กันนะคะ ส่งในสไลด์นะคะว่า โอ อี ลงจีรา เอ จี เอส แอล ดี ซี ทำไมน้องๆเราลาออกยังต้องมาส่งแจ้งลบนะคะ บางรายลาออกไปยังไปเป็นปียังมีชื่ออยู่นะคะ อันนี้หมายถึง ในเรื่องของ อีเมลนะคะ เขาบอกว่าเราทำกระบวนการนี้จบไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ หรือว่าไม่ได้ทบทวนขั้นตอนการทำงานอย่างต่อเนื่อง ยังมีลาออกแล้ว มีรายชื่อให้ประเมินผล อ้วน ถ้าแบบนี้ต้องทำอย่างไรครับ ผิดปรับเปลี่ยนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นะคะ อีกเรื่องหนึ่ง ก็คือ เมื่อวานนะคะ ยุทธภูมินะคะ ส่งเมลแจ้งว่า เอ จี เอส เคสมาแล้วค่ะ จอกับคีย์บอร์ดครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีใครติดต่อไปหรือยังนะคะ เอ จี ที เนาะ ก็มีใครมีเพิ่มเติมไหมคะ เจอสองเรื่องค่ะ ประเด็นต่อไปเลยค่ะ
ครับผมครับ ต่อไปเป็นใครทำอะไรวันนี้ครับ เริ่มจากพี่อ้วนครับ
ตอนเช้ามีคุยกับแป๊ะครับเรื่องการทำระบบ backup แล้วก็สอนวิธีการใช้งานโปรแกรม ตอนบ่ายทำ แบบประเมิน โอ จี ซี ครับผม แค่นี้ครับสองอย่าง
ครับผมครับ ต่อไปเป็นพี่แป๊ะครับทำอะไรบ้างครับ
วันนี้ตอนเช้าคุยกับพี่อ้วนนะครับ เรื่องระบบ backup แล้วก็ตอนบ่ายว่าจะประกอบ ประกอบเครื่อง ที่สั่งอุปกรณ์มาครับ แล้วก็ทำ ดี ที เอ backup ข้อมูลต่อครับ
ครับ ต่อไปพี่อาร์ตครับ
พี่อาร์ตเหรอครับพี่อาร์ตตอนเช้าทำโปรแกรมฟรีการ์ดแล้วก็ช่วงบ่าย <coughs> อ่าประชุม board control ครับ แค่นี้ครับสองอย่าง
ครับ ครับผม ต่อไปพี่กันครับ
ของพี่กันนะคะวันนี้ <laughs> อุ้ยเดี๋ยวเล่นอีกก็วันนี้นะคะจะลบอีเมลพนักงานนะคะ ที่ออกเป็นปีแล้วนะคะ ก็ยังมีรายชื่ออยู่นะคะ ก็มาดูไฟล์ employee นะคะ ว่าพี่แจ็คเขาลบไปแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็ส่งข้อมูลให้กับ แอล ดี ซี นะคะ แล้วก็ทำไฟล์ spreadsheet ให้กับพี่เก๋นะคะ ไม่ใช่พี่เก๋พี่ชุริวันนะคะ แล้วก็มีตรวจ ดี ที เอ นะคะ ค่ะ แล้วก็มีแก้ไขระบบโทรศัพท์ค่ะ วันนี้ที่ใช้งานไม่ได้นะคะ ค่ะ ก็มีแค่นี้ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ต่อไปเป็นพี่นุ่มครับ
เดี๋ยวเช้านี้มีส่งพี่จอยเอาปุ๋ยไปตรวจที่สวพหกค่ะ แล้วก็ตอน หลังจากเสร็จอันนั้นนะคะ ก็จะมีทำข้อมูลค่ะ จะเป็นทำข้อมูลหกล้อสิบล้อของเช่าซื้อหนึ่งอะค่ะ ให้ก้อยใช้ในการแสวงหาทำข้อทำขายประกันภัยค่ะ แล้วก็ทำข้อมูลลูกค้าขาดการติดต่อเกินหกเดือนของโฟตอนค่ะจากโลตัสเท่านี้ค่ะ
ครับผมครับ ต่อไปเป็นจิ๊บครับ
เดี๋ยววันนี้จิ๊บทำข้อมูลนะคะ เบอร์โทรลูกค้า เอ เอส สี่ร้อย แล้วก็เช่าซื้อหนึ่งนะคะ แล้วก็ส่งให้ เอส ไอ เอ็ม ทำการบันทึกในระบบนะคะ แล้วก็ แก้ไขตัวรายงานนะคะ รายงานเช่าซื้อสองเพิ่มในส่วนของอำเภอ แล้วก็มีตรวจ ดี ที เอ ค่ะ มีประมาณนี้ค่ะ
ครับผม ต่อไปเป็นพี่วอครับ
พี่วอตอนเช้าประชุมลาว ตอนบ่ายประชุมแผนก
แค่นี้ครับ
อืม
ขอบคุณครับ พี่เอครับ
ย้ายระบบอินเทอร์เน็ตเข้าตัว เราเตอร์ ที่ทำการติดตั้งขึ้นมาใหม่เพื่อทดสอบความเสถียรของมัน
แค่นี้นะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ ต่อไปพี่อู๋ครับ
พี่เดี๋ยวตอนเช้าเตรียมสอนอ่าห้าสอบพรุ่งนี้ครับ แล้วก็ เดี๋ยวมีทำปรินเตอร์นะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็มี บ่ายประชุมแผนกครับ
ครับผม พี่ปอยครับ
ของพี่มี ซื้อโน้ตบุ๊กสองเครื่องนะคะ แล้วก็ทำรหัสทรัพย์สินให้พี่แป๊ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ตรวจ ดี ที เอ ตรวจ ดี ที เอ แล้วก็บ่ายประชุมค่ะ
ครับ ต่อไปเป็นพี่เอกครับ
ใช่ผมมีทำเครื่องของปลวกแดง แล้วก็ จ ดี ที เอ บ่ายประชุมแผนก
ครับผมครับ ต่อไปเป็นผมนะครับ ช่วงเช้าก็มีทำเครื่องปรินเตอร์ของโรงปุ๋ยต่อนะครับ เปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับ แล้วก็มีทำเครื่องโน้ตบุ๊กของพี่ตู่นะครับ เอามาลง Windows แล้วลงโปรแกรมใหม่นะครับ แล้วก็ตอนบ่ายประชุมแผนกครับ จบครับ ก็ อ๋อลืมคุณบอลนะครับ
ยังเดินไปไม่ทั่วเลย
ขอโทษทีนะครับยังเดินไม่ทั่วครับ คุณบอลครับ
เมื่อวานผมไม่ได้ทำ วี พี เอ็น ผมจะ ต่อ วี พี เอ็น ต่อ จากเข้าไปที่เครื่อง Cisco ของของตีเพชร แล้วผมก็จะ อีกอันหนึ่งคือเรื่องระบบโทรศัพท์จะมอนิเตอร์สองอย่างแล้วนะ
ครับ
จะมอนิเตอร์พวกสี่เบอร์ที่กันไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยว่ามันเข้ามาหรือเปล่า ถ้าไม่ได้เข้ามา อะไรก็อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ เรื่องเรื่องระบบโทรศัพท์นะ แล้วก็ดูดูเรื่องการทำให้ ระบบสำรองด้วย Cloud Computing ต่อทำสามอย่าง
ครับขอบคุณครับ ลืมไปสามคนครับ ขอโทษทีนะครับ ต่อไปเป็นพี่เก๋ครับ
ของพี่นะคะ ตอนเช้าก็ทำ ไฟล์ ซี ดี ต่อจากเมื่อวานนะคะ ยังไม่เสร็จเลย แล้วก็ตอนบ่ายมี board control ของการเงินกับบัญชีค่ะ เท่านี้ค่ะ
ครับผมครับ ต่อไปเด็กชายโน้ตครับ
ครับผม ผมก็แก้ไขข้อมูลของตารางขนส่งต่อจากเมื่อวานนะครับ พวกชื่ออำเภอหรือชื่อตำบลที่ผิดนะครับ แค่นั้นครับ
ครับผมครับ ก็หมดแล้วนะครับ งั้นขอจบวาระการประชุมสวัสดีตอนเช้า เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ